แซ่บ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 
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่โคกบกพาเลาะพาพี่น้องมาสดกินต้มเอียนน้ำครับผม
กำลังว่าต้องเอียนนี่
บ่าวแพนครับเอ้ยพุ่นเว้ยบ่าวแพนครับเพิ่นเชฟของเฮาครับ
สวัสดีครับแม่ลูก
ครับสวัสดีครับ
เชฟของเรานะครับต้มเอียนแซ่บแซ่บพี่น้องผมพุ่นละเบิ่งเนี่ยโอ้เป็นตอนซ่อน แต่ว่าตอนกรรมวิธีตอนต้มบ่ได้ให้พี่น้องผมรับชมนะครับ รุ่นเบิ่งนะครับ แต่ว่า
ไม่จอยสีสดว่าซั่นเด้
โอ้ยพุ่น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  แม่จอยครับแม่จอยสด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 
สวัสดีค่ะ
นะสดสดสดจักบาทเบิ่งกันดู
สดบ่
สดจักบาทเบิ่งดู
สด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 เด้อ
ป้าดเดี๋ยวเพียงใด
แซ่บ
รายการรายการรายการลืมเป่าว่าสัตว์เสียบก็พี่น้องผม พี่ตัวใหญ่ครับเพิ่นได้มาสามตัวสี่ตัวครับพี่น้องผม
แซ่บแซ่บ
แต่ว่าก็เฮ็ดกินกินข้าวเช้ากันนะครับมื้อนี้
แซ่บแซ่บ ว้าวมุดว้าวมุดว้าวระบบ
บาววุฒเพียงใดบาววุฒเจ้าคือกินบ่ปากบ่เว้าแต่เจ้าแซ่บหรือจะไปเป็นแนวใดเนี่ยนี่
แซ่บครับผม
โอ้ยแกงหัวปานปวกพี่น้องผม บักพริกสิเบิดสวนมึงนี้ล่ะครับพุ่นล่ะบาววุฒครับ
เดี๋ยวมาสิไปหาเห็ดผงข้ามสิเห็นดอกเห็ดบ่
ครับผมหลังจากที่กินข้าวแล้วนะครับ จะพาพี่น้องผมไปติดตามเบิ่งว่า เฮาสิไปเก็บเห็ดเพิ่งทามว่าบ่าวบุตรเพิ่นเห็นตำแหน่งนะครับ แต่ว่าสิมีบ่หรือจังใดจังถ้าติดตามรับชมไปนํกันครับ ผมว่าสิมีเห็ดเพิ่งทามให้เฮาได้เก็บบ่ถ้าติดตามรับชมกับบ่าวไก่ครับแม่จอยของเฮานะครับ สุดสวยของเฮายิ้มจักบาทเนี่ยนี่ <laughs> รายการรายการรายการ เอาถ้าติดตามตอนไปเก็บเห็ดครับผม
สวัสดีครับ
บายบายที่ไหนสวัสดีค่ะจ้ะ
ไปครับพี่น้องเข้าป่าไปรอเบิง
สวัสดีครับ ผมมื้อนี้พามาหาเห็ดผึ้งถ้ำครับผม
วังหันเฮาก็กินข้าวครับพี่น้องกินข้าวกับเอียงเกาะ กับต้มเอียน
ไอ้ ต้มเอียนครับ
ต้มเอียนใหญ่ครับพี่น้องผมโอ้ยเป็นตอนซ่อนครับแซ่บครับพี่น้องบาดนี้ก็หลังจากที่ต้มเอียนแล้วบาดนี้ก็สิพากันเลาะเบิงเฮ็ดผึ่งท่ามครับที่ว่าสิว่าสิพากันมาหาก็มาเลาะถาพี่นางจอยนะครับถาพี่นางเดี๋ยวเพิ่นก็ลงมาบ่าวไก่กับบ่าวบุตรกับบ่าวเตอร์ก็สิเลาะถานะครับเลาะไปน้ำหมู่นี่ก็ซ้ำถาเพิ่นมาครับไปครับไปเลาะเบิ่งน้ำกันว่าจะได้บ่ ไปรุ่นมั้งครับ
ครับผมบาววุฒิเพิ่นว่าพอหน่อไม้ใหญ่อยู่นี่ครับ เสียมก็แปลมา เอาผ้าชับเอาได้บ่บุนี่
ฟันเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยได้แต่ ได้แต่ไอ้นี่มัน
นี่
ได้แต่ ยังก็
เรียบร้อยครับผม
ไป
ติดตามรับชมกันดีครับ
สวยๆนะครับนี่หนึ่งดอกยังตุ่มๆอยู่ครับ ยังตุ่มๆยังอ้อๆอยู่ครับนี่ บาดนี้ม่อน พี่นางจอยกับกำลังมาหอดครับกำลังเอิ่นเอากันนะครับบ่าวบุตรกับพี่นางจอยกำลังเอิ่นเอากันถ่ายติดตามมึงอีกครับผม โอ้ยนี่ครับพี่น้องว้ายมองหนีเป็นหมูเลยครับ พูดละ นี่เอ้า เอิ่นเอากันกันครับพี่น้องผม ยังเกาะ นี่ครับพี่น้องว้ายเป็นหมูเลยครับเดี๋ยวเอาก่อน
เกิดเป็นหมูเลยเนาะ
พูดอะโอ้ยจอนซ่อน พูด
เอาเสียหน่อยมันไปปลูกบ่
หืมปูบ่เป็นดอกพูดอะพี่น้องผมเสียหน่อยเพิ่น
อืม
อืมบ่ไกลกับสิเดียกเอาแต่ ดอกมันตรงๆซะ ตัวนี้ก็สิเอาไว้อีกดอกนึงครับพี่น้องผมพูดอะเกิดเป็นหมูเลยครับ นี่เห็นล่ะ อืมนี่ อุ้ยเสียมองนี่สมาคักเถอะเบาเตอแม่ พี่นางจอยกำลังสิมาหอดพี่น้องกำลังเอื้อนเอากันอยู่น้ำมันต์ พูดอะมองนี่ครับพี่น้อง
เสียอย่างเดียวดอกว่าใหญ่เนาะ
อืมดอกว่าไหนไงมันกำลังสิเกิดอีกรุ่นหนึ่งไปครับติดตามมึงอีก
สองบ่าวเพิ่นมานั่งพออยู่นี่ครับ
ครับ บ่าวบูดเพิ่นมาเห็นหน่อยครับ ตุมุติมิเลยครับ
เชียง
เสียงเลยบ่บ่าวบูด เสียงเลย นะ ตุโป ตุโปงามเลยครับ
มิติใหม่แห่งการหาเห็ดผึ่งครับพี่น้อง อีกสักพักหนึ่งก็กลายเป็นงูแล้วครับ
กลมซองมังครับมันเห็ดมันดอกหน่อยมันอยู่ต่ำ นี่ครับดอกนึงพี่น้องเห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นเห็นบ่
อืม
คันบ่เห็นบ่ไก่สิซี่ให้เบิ่ง
มึงนะ
นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ดอกเห็ดครับนั่นเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง เปิดให้เบิ่งครับ <laughs> นี่ ดอกอ้วนๆนะครับดอกอ้วนตุ๊บเลย นั่น นี่ครับ เพนยังดอกหน่อยอยู่ก็หายากอยู่เด้ครับบ่แม่นว่าจะหาง่ายเด้ครับ เห็ดผึ่งท่ามกำลังดอกตุมุติมิเลยครับดอกอ้วนๆเลย อ้วนๆสวยๆไปครับติดตามกับเบาไก่อีกครับ นี่ครับพี่น้องผม
เห็ดแฝด
เห็ดแฝดอีกโล เห็ดแฝดครับเห็ดแฝด ตุมุด้วยครับนี่ จึ๊ก ดอกน้อยๆครับ
เจอมันหายาก
อืมเห็ดก็กำลังจะเกิดอีกรอบนึงนะครับพี่น้องผมเจ้ามัน หาแน่บางอย่างครับเพิ่นดอกน้อยหลาย เออ มีอีกกี่บ่
ติดตามรับชมกันดีครับผม ครับผมนี่ดอกหนึ่งครับ
มีอีกดอกนึงครับอยู่ใกล้ๆกันครับเกือบบ่เห็นเกือบบ่เห็นครับนี่นี่นี่
ลีอยู่
เพิ่นลีอยู่เพิ่นหลบซ่อนตัว นี่ครับ อ่าได้แกง ได้แกงอยู่บ่ใช่ได้ยักดอกนะเฮ็ดสี่ห้าดอกกันสิพ่อได้แกงเพิ่นว่า
น้ำเครื่องหมอ
เออนี่ครับสวยๆอีกแล้วครับ ตุมุติมี
ตามรับชมกันดีครับผม
นี่อีกครับผมพี่น้องตุมุติมิอยู่นี่ครับนี่ เห็ดผึ้งทาม เพิ่นเกิดน้ำอย่างสีได้ครับเพิ่มเพิ่มมาเนี่ยเพิ่นก็เกิด ดอกน้อยเอาได้นี่ดี
เอาได้บ่ล่ะ
แกงแซ่บๆเลยครับพี่น้องผมพุ่นละ ดอกน้อยๆงามๆครับพี่น้องเบิ่งนี้ล่ะ นี่ครับนี่
เห็ดกำลังขึ้นครับ
เห็ดกำลังขึ้นเนาะนั่นนั่นบ้าบุตรเห็นอีกแล้วครับพี่น้องนี่นี่อีกดอกนึงครับนี่น้อยนี่ตุ๊มุอยู่นี่ นี่ครับนี่ ดอกน้อยๆนี่ครับนี่ บ้าบุตรเพิ่นเห็นอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวไปติดตามมึงน้ำเพิ่นครับนี่ดอกนี้ก็ สดกำกำ ไปไปเบิ่งน้ำบาวุธครับ
ครับผม บาบุตรเพิ่งมาพออยู่นี่ครับ
ปาดบอเตอร์บอเตอร์
แล้วก็คุณบอกนึง
แหงดอกใหญ่ผมครับ
ไม่ยังล่ะดอกใหญ่บาดนี้บอเตอร์โอ้ยดอกแบบใหญ่ปาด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 
ดอกใหญ่ดอกครับ
โอ้
โอ้ไปแล้วไปแล้วเก็บแล้วครับ
ยอีกเลย เก็บแล้วครับเก็บแล้วใช่ล่ะคือห้องปาดปาดอยู่
โอ้ยอีกดอกหนึ่งโอ้ยปวดพ่อ
ไปใจยังไม่เห็นนะครับพี่น้อง
มาได้ครับผม
โอ้ยนี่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 พี่น้อง
โอ้ยปวดพ่อหมอกแจงพี่
อืม
โอ้ยมันขึ้นมาพอๆครับผม
ดอกหนึงเฮ้ พี่ดอกหนึงพี่ดอกหนึง
ใช่ล่ะ
นี่ดอก
ขึ้น
มีดาวพร้อม
มีดาวพร้อมใช่มีดาวเนี่ยไหนไปเบิ่งดาวกันน่ะ
นี่ดิ
ใส่เป็นจังไหนดาว
นี่ดิดาว
ดาวอยู่นี่ดาวมาอยู่น้ำเห็ดคุณบ่
นี่ดาว นี่ดาวมีไว้เบิ่ง
โอ้ยดาวอีดี
สวยๆครับมีดาวอีดีเก็บเอาเก็บเอาดอกนั้นเก็บเอา นี่
นี่ครับดอกหนึงครับสองดอก
พ่นพ่นพ่นบ้าวบุญไกลๆนี่ครับ
ใช่ล่ะโอ้
เออ
โอ้ยพี่พี่คักคักคัก
ย
นี่ครับผม
โอ
นี่ดอกห้นึงครับผมนี่ดอกหนึงครับ
ยดอกนี่
เฮ้ย
อื
นี่ครับ
โอ้ยพี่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 น้อง
ม
เพี้ยนะครับผม
ผมพี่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 โอ้
เฮ้ย
ยคักคักพี่น้องผมดอกนี่บอกไง
ครับผม นี่ครับผม
พี่พี่พี่น้ำบ้าวบุญพี่ครับพี่
เออพูดครับดอกหนึงครับผม
นี่สวยงามสวยงาม
มีดอกหนึงครับ
นี่ดอกนึงนี่เห็นอยู่วะนี่
ครับ
เอองามงามงามเก็บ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 
มีดอกหนึงครับผมนี่
นี่
เก็บเก็บเก็บ
นี่เออเก็บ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 
มันนะครับมันแล้ว อันนี้มาเบิ่งดอกที่พี่น้องผมงามๆเลยครับนี่
ดอกงามครับ
เก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยเอาหมุนครับหมุนหมุนหมุนเฮ้ยบ่าวบุตร
เว้ยส่องเบิ่งก่อนส่องเบิ่งก่อน
พี่
เว้ย อุ้ย
อุ้ยยัง
ตัวนี้ขาหัก ขาขาด
ว้ายขาขาด มันมันครับมัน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 
อืม มูนี่ ดอกดาวเอาละบ่ดอกดาวมันเต็มตีนบ่
ดอกดาวคิดว่าเต็ม
โอ้
ดอกดาวดอกดาวเต็มเต็มเลยครับ
ย เจ็บครับเจ็บเต็มตีน
ว่า โอ้ยมันเป็นเบาเตอเก็บไปละเต็มเต็มครับเต็มเต็มเอามาเอาดอกไงพี่ครับพี่น้องผม
เต็มเต็ม
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
ย
ได้แล้ว ที่มาของคำว่าเต็มตีน
เต็มตีน
เอา มา มาเอาดอกนี้น้ำกันครับพี่น้องผมมาเอาดอกนี้งามครับสวยงามเลยครับ
ดอกงามครับผมดอกง่ายงาม
ดอกงามสวยๆเลยครับ
ตายตายแล้วตายแล้ว
พี่น้องผม พูดละโอ้ย
โอ้ยเมื่อคืนมาบ่พอเดียบนี่หวะ
บาวบุตรเพิ่นมาไต่ครับพี่น้องบาวบุตรเพิ่นมาไต่เพิ่นก็เลยเห็นตำแหน่งก็เลยส่วนกันมาหาเบิ่งครับพี่น้อง
นี่
อ่า สวยงามครับไปครับลุยกับบาวเตอร์อีก
ขนม
ครับผมแถวนี้ นี
นี่ครับผม
่ นี่ครับผม
จัดงาน
นั่น
จัดงาน
ว้าย เอาไปยังล่ะดอกหน่อยนึง
สวยๆ
ที่เด็ดได้นี่ ใช่แล้วบาบุตร โอ้ต่างเดินเดินแล้วดับปีปี
งานครับตั้งเดินๆเลยครับ
สมซื้อเห็ดตับเต่า
สวยๆงามๆ
เอาเก็บ
พุจิบิเลย
อืมอ่ะ
เอ้าลุกแล้วบ่
นี่คือตาหักครับพี่น้องคุณล่ะ
อุ้ยเห็ดตะป้าอยู่ครับ
อืมฝุ่นดอกหนึ่งฝุ่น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 
เออนั่นดิดอกนี้เก็บเอาเก็บเอา เออนี่นี่นี่ดอกนี่นี่
นี่พี่น้อง
อืม
เกิดอยู่หิมน้ำเลยครับนี่น้ำ สุดยอดสุดยอด
เห็นไหมไง
เก็บ
ฮะ
นี่
ว้าย
ที่เด็ดครับผม
บ่เห็นจังได้
ติดตามรับชมดอกไม้ครับ ดอกอันนั้นมันครับพี่น้อง
อืม
เบิ่ง ดอกน้อย พี่
ดอกไม้มันกบถีบเลย
ปลาบุตรคนละพอดอกนี้ เนี่ยแล้วก็อีกดอกหนึงนี่
นี่ครับผม
อีนี่
ดอกนี้
ดอกนึงเอาเก็บเลย
เก็บเลย ดอกนี้เก็บไว้ครับผมบอกเก็บ
เก็บเก็บบ่อยบ่มันใหญ่บ่
อืมเก็บไว้ให้มันใหญ่ซะ ใครอยากได้ก็มาเอารถ
อืม ถ้ารับชมดอกไม้ครับผมใช่หล่ะบ่ไก่ ขั้วดอกใหญ่หนึ่งโอ้ยแมนอีหลี
เป็นจังไดเป็นจังไดเด้อน้อ
พี่
โอ้ยเมื่อคืนกระมุนเข้ามานี่
ความฮัก
อืม
พี่น้องเบิ่ง้
โอ้ตายแล ว โอ้ย
เบิ่งครับ
แบบใหญ่นะครับพี่น้องผม โอ้ยดอกใหญ่ๆสวยๆเลยครับ
โอ้ย บ่เป็นแนวอื่นดอก
สุดยอด
บ่เป็นแนวอื่นดอกเบาไก่บาวุธเครียดแห้งวะ
นุ่ม สวยสวยเลยครับพุ่นล่ะ
เมื่อคืนกระมุนเข้ามานี่แหละเมื่อคืนนี่
อืมอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนบ่พุ่นละเนาะงามเนาะ
งามแล้ว
สวยงามมาก
อืม แต่เครียดแห้งวะ
เขียดแห้งยางว่านี่เก็บเตี้ยเมื่อคืน
บ่เห็นซ้ำ
สวยงามครับ ปาดขาเห็ด
เพราะว่าเคยเอาอยู่นี่
แล้วก็ปาดขาเห็ด ปาดขาเห็ดนาน ว้ายปุ่นเบิ่งสภาพครับพี่น้อง โอ
บ่เบิ่งดอกเค้รียดไร
ย โอ้ยตาบ่ยังเด้น้อง <laughs> สวยๆครับ
ทำมันหัวเขากัน
ผมพี่น้องเบิ่ง เสียเพิ่นน้อยๆนี่นี่ นี่นี่ นี่น้อยนี่ครับพี่น้อง บ่ได้เอาแล้วครับถามันใหญ่ เอาเบิดหลายเดียว บ่มีให้เก็บอีกมันยังอีกทางพุ่น โอ้ย ให้ล่ะ
พี่พี่พี่ยังเงี้ย
ให้ล่ะ
โอ้ยเพื่อนเขาไปคือบ่พอ๊
บู ยพุ่นล่ะพุ่นล่ะพี่น้อง
แบบไง
เรื่องเออเหอะ
เดืองเอิม่เติม
แม งมาเนี่ย
แห้งไง
ยังยังเก่าเมื่อคืนข่อยเข้ามาข่อยคือบ่พอ
ยังใหญ่กว่าเก่า
พูดล่ะ พี่น้องครับ
โอ้ยตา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 ย
พูด อยู
พี่น้องเอ้ย
่ เห็ดพูดล่ะพี่น้องโอ้ยแบบใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่
มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อ
พูดล่ะ เห็ดใหญ่ครับ เมืองพี่น้อง
โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยตาลส่วน ตาลส่วนครับ
ครับพี่น้องนะ
โอ
ใหญ่เลยค้รับ
ยงอตาลส่วนงามเนาะ
เอาเลย ตัดเลย
พูดล่ะเบิ่งขาเบิ่งขาครับเบิ่งขา เอิด
อืมดึงบ่ขึ้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
เอ้ยพูดล่ะขา
ให้เอามาเบิ่งข้างนอกกันนะ
ขาตุก
อืม
ขาครับ ขาขาขา
ขออาสาเออตายตายกู
ปาดจุดห่วยปาดนี่บ่ได้แต่ก็ปาดนี่เลือดเดือดออกที่พี่น้องผม
มือเด้ นี่
อาทิมไปให้เพิ่น
อันนี้เราต้องหาแล้วคราวนี้
อาทิมไปให้เพิ่น
เขาเมนูแล้ว
โอ
ก่อน้ที่ใส่
ย ตอนซ่อนเนาะ
อืม
ใหญ่พูโรมันเป็นทำนาเนาะ
ว้าย
แบบใหญ่ครับผมพี่น้อง
โอ้ยหอมครับหอมหอมหอมไปแต่แกงแซ่บ
ไปลงตะกร้าไปเลยอู้ดอกเดียว
จึ๊บ
แบบเท่
ดอกเดียวงุ่มกับตาจูรู
ตามรับชมกันดีครับผม
บาเตอร์บาเตอร์มาเบิ่งเห็นน้องพี่นางบาเตอร์
อ๋อนั่นนั่นนั่น
ปาดพูดละพูดละ อุ้ยพูดละ
อืม
งาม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 
มันเถา
พี่ของเบาไก่ครับ
อืมของเบาไก่ของเบาเมจอย
อืม ดูนเท่าจะว่ามันซ้ำเจ้าของ
เออเถาซ้ำเมจอยแล้วเนาะ
โอ้ย
นี่
โอ้ยงาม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 
นะพี่น้องบางเห็นได้พี่น้องคนน่ะมันเดี๋ยวตาแล้วเอาใส่เสียเนี่ย
เนียตาเนียตาพูดละโอ้
อืมเดี๋ยวตาเอ้ยงามบ่งามบ่
ยพูดละ งามงามครับงามงาม
งาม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 
ได้แกงแล้วครับได้แกงหมักไงเลย
แม่จอยเฮ็ดผลข้ามใหญ่จ้า
<laughs> ไปไปครับไป
ไปไปไปถึงตั้งทางโต๊ะเฮา
รอบังอีกครับ
อืมไปเลาะทางไหนโต๊ะเฮา
สาวพ่อยครับ
สาวพ่อยสวัสดีค่ะท่านพ่อยสวัสดีค่ะ
โอ้มาอยู่ในดงพุ่น
สวัสดีค่ะ
เยินกำลังหาหน่อไม้ครับหาหน่อไม้ไว้ถ้าแกง
สวัสดีค่ะยายงบประสานยายงบ่
พุ นโอ้ยซับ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 
ช่องได้ช่องไหนคุณวะ
คุณพี่น้องพี่พี่น้องครับ บ่าวไก่โคกกันบกพาเลาะพุ่นน่ะพี่น้องผมโอ้ยซับซับ
บ่าวไก่พ่อกันหมก
เอาไป
จวบ นั่นละลายมัน
เดี๋ยวเขา
เมื่ออาชีพนะครับ
เดี๋ยวเขา
ห่างห่างหายจากวงการไปดนนะครับไปเหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยกลับมาบ้านก็คืออยาก หน่อไม้สดๆบ้านเฮาครับพี่น้องผมย้อนยุคจะเข้าคนเด็กหน่อยแล้วโอ้ยแบกกระตาครับยายจอยอ้อมดงอ้อมทีบอยู่ครับ
เออ
น้อยๆนะครับจะเข้าคนน้อยๆแล้วพี่น้องผมแบกกระตาอ้อมดงอยู่
มันนี่เขามาทำงานเขา
ยุ่งจอหัวคุบมีกเห็นหน่อไม้กระซับเอาไปนำนะครับหน่อไม้ก็มีแต่น้องงามๆดีครับพี่น้องผมมื้อนี้มาน้ำกันหลายคนครับเนี่ยตาหนึ่งแล้วตาหนึ่งแล้วใส่ละเห็นบาทนี่
นั่นนั่นนั่น เฮ็ดอยู่พี่
พี่พี่เฮ็ด
เห็นไว้ใจอยู่หันโอ
เออนี่จะได้ใหญ่จ้อยดิ
ย เสียกเมียล่ะ
อืม
เอาเนี่ยมาใส่เห็ดบาทนี่ เอาเนี่ยมาใส่เห็ดพี่นั่ง
เอาพี่
อืมมาใส่
เอาใส่ดีบ่
อันสิบ่อันสิบ่
มันจะบ่มุนเตี๋ย
เอาน้ำไม้ใส่ที่
อันนี้สิบ่ผ้า อันสิบ่ผ้าเท่บ่
เอาน้ำไม้ใส่นี่
มันมีถุงบ่ฮะ
ถุงมามีเนาะ
เอาเห็ดเอาเห็ดวางมินเนาะ
เออเอาเฮ็ดไปเทิงเอาเฮ็ดไปเทิงเอาเฮ็ดไปที่
อ่ะอ่ะ นี่นี่นี่ บ่าวไก่กะสิเอา เห็ดนะครับ
อันนี้แกงอยู่บ่มีงบนี่
ปลา
นี่ดอกงามๆครับ
อืม
เอาให้พี่นางเพิ่นไปตอนกันโอ้ยเอาอยู่บ่พี่นางนี่แม่
เอาถามมีงบที่ไหนเรา
กินสิกินได้ก็บ่เอาดอก
เอาเอาไปแกง
กินบ่เราสิแกง
แกะ
เอาไปต้ม
ขั้นรุ่นนี่ผมว่านี่แกงนี่ตักนี่
แซ่บ
อ้อมถ้วยลองข้องลองข้องแล้วกันเฮ็ดตอนใหญ่ๆนี่
ไปยัง เตี๋ย
มันตักว่าถือซ้อนในเทียมันไหลมันเหมือน
แล้วว่าเราเสียไปแกง
เบิ่งสิเสียไปแกงใส่เที่ยงนี่แหละลองเบิ่ง่ป้าด
นี ขึ้น เป็นแม่ดองของแม่จอยนะครับของพี่นางเฮานะครับมาน้ำกันเพิ่นกับมาน้ำกันครับ
อืม
นี่ ได้หาเห็ดไปสู่กันกินนะครับ เพิ่นมาเพิ่นก็อยากกินแกงเห็ดพี่น้องก็ใครเนี่ยแต่ใดเนาะพี่นางเนาะก็สั่นโอ้ยพี่ดอกนี่
อืมอืมได้แกงหนึ่ง อืมอืมโอ้เบาไกลคนละ
งามๆเพิ่นสวยๆแล้วครับพี่
โอ้มันนี่งาม
สวยเลย
อ่ะ
ป้าด
ขอบคุณค่ะ
ก็โก้จักบาทเนี่ยนี่
ขอบคุณค่
สวย
ขอบคุณค่ะ
ะ
เออ
ๆนี่ พี่ดอกน้อยๆม้วนนี่
ไผ่ที่ละตัวไผ่นั่นน่ะ
นี่พี่ครับพี่น้องผม
ป้า
อืมของพอไก่บาว
ด
โอ้ยซ้ำสี
ไก่
เอาเพิ่นเพิ่นคือ
แกงเนาะ
อืม
แกงบักไงแกงบักไง
บ่ไปไทยเฮา
อ่านั่น
แกงบักไง
เอาให้
พอดีละ
ครับนี่
ซื้อเด้อ
เอาโพะเอาโพะ
นี่ครับอืมแกงบักไงเบิดละเบิดละ
เออนี่ตาหนึ่งเลยว่าสั่น
ป้าดขอบคุณค่
เอาโพะหน่อไม้
โอ้
ะ
ไว้ในตาหนึง
นับแบะมาสิเตรียมจาน
ป้
ตาหนึ่งเลยนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่น้องใหม่นะครับแม่นเฮ็ดอย่างเดียว
อืมมันเฮ็ดเด้
มันมันครับมื้อนี้มันมัน
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่าสิได้อวยออกเมื่อแล้วครับพี่น้องเพิ่นก็มาเพิ่นก็บ่ได้ได้บูปลาคือหมู่เฮาเนาะพี่น้องเนาะโดนๆเพิ่นน่ะมาบูปลาเพิ่นก็เมื่อยก็ธรรมดาก็สิพาเพิ่นออกเมื่อพี่นางจอยเฮาก็สิพาเพิ่นไปแกงหน่อไม้กินข้าวเพลข้าวเที่ยงนะครับผมสำหรับคลิปนี้เบาไก่โคกน้ำบกพาเลาะกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอ่ยอายไส้ยิ่งสุขขู่สุขคนเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เบาไก่ครับผมสำหรับคลิปนี้เบาไก่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยๆสุขขู่สุขคนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ